ใช้วิธีการยั่วยุเสร็จเรียบร้อยก็ทำการคว่ำบาตรอิหร่านคว่ำบาตรอิหร่านใครเข้าไปเกี่ยวข้องนะฮะก็จะโดนปรับไปด้วยซึ่งไทยก็โดนหางเลข ไปอ้างคดีเก่าตั้งแต่ปี 2017 ที่ผ่านมาถึงปี 2018 นะ ปี 17 ปี 18 โอ้โหหลายปีมาแล้วจู่ๆก็กลับมาเอาผิดแต่ SCG ก็ยอมเสียค่าปรับไป นะครับอย่างไรก็ตามสถานการณ์ผมเรียนให้ทราบทั้งพม่า ทั้งอิสราเอลทั้งอิหร่านทั้งยูเครนนะครับยังคงเป็นไปด้วยความตึงเครียดผู้ให้การสนับสนุนสงครามในครั้งนี้หนีไม่พ้นสหรัฐอเมริกามีเป้าหมายในการขายอาวุธนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศมีประเด็นร้อนๆฮะที่ต้องจับตามองโดยเฉพาะสถานการณ์ในอิสราเอลแล้วก็ในพม่า เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ผู้เชี่ยวชาญด้านทหารนะครับ อังกฤษชี้เทลอาวีฟนะครับมีการใช้มิสไซล์เยอริไซทำการโจมตีระยะไกลแบบจำกัดวงในนะครับ อิสฟาฮาน ที่ตั้งโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านส่วนสหรัฐอเมริกานะครับเสียงแข็ง นะฮะปัดไม่ได้ร่วมทำการโจมตี สำนักข่าวเอเจนซี่ AFP AP รายงานว่าผู้เชี่ยวชาญ ทหารของอังกฤษไมเคิลคลาร์กนะครับ วิเคราะห์ว่าการเปิดศึกทำการโจมตีแบบจำกัดวงนี้เป็นเป้าหมาย ไปที่จังหวัดอิสฟาฮานซึ่งเป็นจุดที่ตั้งของโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน และเชื่อว่าน่าจะใช้มิสไซล์เยริโซนะครับ นิวยอร์กไทม์อ้างเหตุการณ์โจมตีบังเอิญตรงกับวันครบรอบ 85 ปีของผู้นำจิตวิญญาณอิหร่านนะครับยาดุลเลาะห์อาลีคาเมเนอีแห่งฝ่ายสหรัฐอเมริกายืนยันเสียงแข็งไม่ได้เข้าทำการร่วมโจมตีในรอบนี้ ในขณะที่สื่อตะวันตกบอกว่าโลกทำการจับตาอิสราเอลทำการแก้แค้นอิหร่านนะครับยิงโจมตีผวาไฟสงคราม ตะวันออกกลางนั้นเกิดการลุกลาม สื่อตะวันตกได้มีการวิเคราะห์สถานการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลางที่ยังคงร้อนระอุไม่หยุดเมื่อรัฐบาลอิสราเอลประกาศจะทำการตอบโต้ นะครับการโจมตีของอิหร่านเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ท่ามกลางเสียงเตือนจากนานาชาติที่กังวลต่อผลกระทบในระดับภูมิภาคหากสองชาติซึ่งเป็นศัตรูคู่อริหันมาเผชิญหน้ากันด้วยอาวุธโดยตรง นะครับในขณะที่อิหร่านก็มีการแบะท่า ไม่แก้แค้นกลับนะครับอ้างไม่พบหลักฐานเหตุโดรนโจมตีเชื่อมโยงอิสราเอลแถมเย้ย กิ๊กก๊อกนะครับเหมือนเด็กเล่น รัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านระบุว่า รัฐบาลของเตหะรานกำลังเร่งทำการตรวจสอบการโจมตีภายใต้ดินแดนของอิหร่านที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก่อนหน้านี้แต่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเชื่อมโยงกับอิสราเอลจริงหรือไม่ นะครับรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านได้ให้สัมภาษณ์กับ NBC News ว่าโดรนที่ใช้ในการโจมตีนั้นถูกส่ง ขึ้นภายในอิหร่านเองและบินไปในระยะทางไม่กี่ร้อยเมตรก่อนจะถูกยิงตกนะฮะเขายืนยันรัฐบาลอิหร่านกำลังสอบสวนเรื่องที่เป็นอยู่และสื่อมวลชน เอาไปรายงานกันนั้นไม่ตรงกับข้อเท็จจริง นะครับแล้วก็เขาก็มีการเตือนว่าหากอิหร่านแก้แค้นและทำลาย ผลประโยชน์ของอิหร่านมาตรการตอบโต้ ขับไปนะขั้นต่อไปจะขอให้เตหะรานนะฮะจะเกิดขึ้นแบบทันดีทันใดและในระดับสูงด้วย นะครับอีกเหตุการณ์สุดช็อกครับผู้บัญชาการ นะฮะทหารสูงสุดของทางกองทัพเคนยา ปรากฏว่าดับหลังเกิดฮอตกนะครับ ฟูนิกาฟาโซนะครับสั่งขับ3ทูตแต่น้ำหอมออกจากประเทศภายใน 48 ชั่วโมง รอยเตอร์ AFP กับเอเจนซี่รายงานว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเคนยา พลเอกฟรานซิส โอกอลลานะครับพร้อมเจ้าที่ระดับสูงอีก 9 คนเสียชีวิตหลังเฮลิคอปเตอร์ที่เพิ่งขึ้น take off นะครับเกิดตกนะในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับทางตะวันตกเฉียงเหนือของเคนยากลายเป็นความสูญเสียทางทหารครั้งยิ่งใหญ่ของเคนยา ขณะที่เจ้าหน้าที่การทูตฝรั่งเศส 3 คน โดน ฟูกินาฟาโซนะฮะ สั่งขับออกประเทศนะภายใน 48 ชั่วโมงในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มีการสั่งปรับนะครับ SCG Sticks เป็นเงิน 736 ล้านบาทฐาน ละเมิดกฎหมายคว่ำบาตรของอิหร่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับของสหรัฐอเมริการะบุว่า ได้สั่งปรับบริษัท SCG พลาสติกนะครับ ซึ่งเป็นผู้ ผลิตนะครับพลาสติกสัญชาติไทยเป็นเงิน200ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ736ล้านบาท ฐานละเมิดมาตรการคว่ำบาตรอิหร่านของสหรัฐอเมริกากว่า400ครั้ง นะครับการเคลื่อนไหวนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งความพยายามของสหรัฐอเมริกาที่จะเล่นงานอิหร่าน ทางด้านการเงินแม้อีกด้านหนึ่งจะต้องลดความตึงเครียดทางทหารระหว่างอิหร่านกับอิสราเอล ซึ่งมีการโจมตีแก้แค้นกันไปมาในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ตาม กระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริการะบุว่า SCG นะครับยินยอมจ่ายค่าปรับตามที่สหรัฐเรียกร้องเพื่อยุติการดำเนินคดีฐานละเมิดมาตรการคว่ำบาตรนะฮะรวมทั้งสิ้น 467 คดีนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งนักวิทยาศาสตร์ ผลิตเพชรจากดอกโบตัน เม็ดแรกของโลกนะครับน้ำหนัก 3 กะรัต นักวิทยาศาสตร์จีนโชว์ผลงานผลิตเพชรโดยใช้องค์ประกอบคาร์บอนที่สกัดจากดอกโบตันสีแดง ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกแล้วนะครับในขณะที่เหตุการณ์ระทึกนะหนุ่มสหรัฐอเมริกาเผาตัวเองดับต่อหน้าศาลนิวยอร์กขณะกำลังทำการไต่สวนคดีของทรัมป์ เกิดเหตุชายจุดไฟเผาตัวเองเสียชีวิตที่ด้านนอกของศาลนิวยอร์กขณะมีการพิจารณาไต่สวนคดีโดนัลด์ทรัมป์ จ่ายเงินปิดปากดาราผู้ใหญ่แต่เบื้องต้นตำรวจเชื่อว่าผู้ตายไม่ได้มีเจตนาทำเพื่อทำการโจมตีอดีตผู้นำ ร่างของชายคนนี้ถูกไฟเผาอยู่นานหลายนาทีโดยกล้องวงจรปิดของศาลจับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้โดยตลอด NBC News นะครับสื่อของสหรัฐอเมริกาและอีกหลายเจ้ารายงานตรงกันว่าชายคนดังกล่าวได้เสียชีวิตแล้วโดย NBC อ้างข้อมูลจากตำรวจนิวยอร์กยืนยันว่าโรงพยาบาล ที่ชายคนนี้ถูกส่งไปได้ประกาศยืนยันการเสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของพม่าฮะ เหตุการณ์ในพม่าเป็นประเด็นที่ ถูกหยิบยกฮะ มาพูดถึงค่อนข้างจะมากฮะ ปรากฏว่าสถานการณ์ในพม่ามีการอพยพเข้ามายังประเทศไทยกลุ่มต่อต้านเปิดฉากถล่ม ทหารทัพพม่าแตกระดมทั้งปืนเล็กปืนกลระเบิดโดรนนะครับติดกับพรมแดนของไทย ที่เมียวดีอำเภอแม่สอดจังหวัดตากไทยปิดสะพานมิตรภาพข้าม แม่น้ำเมยนะฮะ 2 ชั่วคราว จัดอาวุธที่ตั้งแล้วนะฮะกองกำลังพันธมิตรกลุ่มต่อต้าน นะครับเปิดฉากถล่มทหารพม่า แตก นะฮะทัพติดชายแดนไทยส่งโดรนปูพรมทิ้งระเบิดตอนเช้าตรู่ก่อระดมยิงด้วยปืนเล็กปืนกลเครื่องกระสุนนะฮะระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 20 นะครับเดือนเมษายนรายงานว่ากองกำลังต่อต้านทหารพม่าเป็นกลุ่มกะเหรี่ยงได้เข้าทำการโจมตีเมียนมาด้วยปืนเล็กปืนกลและเครื่องกระสุน ปืนขนาด 40 มม.รวมทั้งใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรนทิ้งระเบิดปูพรมประมาณ 20 ลูกนะในช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมาโดยเป็นการปฏิบัติการโจมตีทางทหาร หน่วยพันร275นะครับและพลรเบา 44 ซึ่งกระจายกำลังอยู่ในพื้นที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 ฝั่งเมียนมานะครับพื้นที่บ้านเยปูอำเภอเมียวดีจังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงตรงข้ามกับบ้านวังตะเคียนใต้หมู่ 7 ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สายจังหวัดตาก ห่างจากแนวชายแดนประมาณ 1.5 กิโลเมตรรายงานระบุตอน 7 นาฬิกาของวันที่ 20 นะฮะทั้งสองฝ่ายยังอยู่ในระหว่างการปะทะยังไม่มีรายงานความเสียหายที่ชัดเจน ขณะที่สะพานมิตรภาพไทยพม่าทั้งสองแห่งได้งดการเข้าออกเป็นการชั่วคราวโดยชก.รามนูนะครับได้วางกำลัง เผชิญเหตุนะครับนำ อาวุธ ยิงสนับสนุนที่ตั้งเพื่อปกป้องอธิปไตยดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่ติดกับ แนวพรมแดนสถานการณ์ฝั่งพม่าก็เป็นไปด้วยความตึงเครียด ในเชิงปรากฏการณ์สถานการณ์ที่ต้องจับตามองฮะเรื่องของพม่านั้นนะฮะเป็นประเด็นหลักแต่ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย นะฮะโดยตรงไทยก็มีการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ในพม่าที่บอกว่าตึงเครียดจนถึงขนาดนี้ ต้องยอมรับว่านะครับว่าจนถึงขณะนี้ทหารพม่ายังคงเสียเปรียบกลุ่มกะเหรี่ยงที่ได้รับการสนับสนุนจากฝั่งสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาวุธและการฝึกในขณะที่จีนก็ทำการซ้อมรบติดกับพรมแดนของฝั่ง พม่านะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ทหารกะเหรี่ยงนั้นลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ นะครับของจีนในขณะที่ไทยก็เช่นกันฮะก็มีการเตรียมพร้อมอย่างเต็มรูปแบบ ป้องกันไม่ให้มีการทะลักหรือมีอาวุธส่วนใดส่วนหนึ่งฮะ ข้ามล้ำเข้ามายังฝั่งประเทศไทยโดยเฉพาะเครื่องบินของรัฐบาลของทหารพม่าและกลุ่มกะเหรี่ยงฮะที่กำลังเกิดการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง แต่เรื่องของอิสราเอลอิหร่านนะครับปรากฏว่าประเทศไทยได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องนะครับ จากการอ้างอิงของรอยเตอร์นะครับระบุว่ากระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาได้มีการระบุว่า SCG นะครับ พลาสติก มีการส่งมอบพลาสติกนะครับ หรือ HDPE นะครับถ้าว่าปกปิดต้นทาง ว่าส่งไปอิหร่านส่งผลทำให้สถาบันการเงินของสหรัฐอเมริกาทำธุรกรรมการเงิน รวมทั้งสิ้น291ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงเวลาปี 2017 ถึงปี 2018 นะโดยรู้เท่าไม่ถึงการ SCG พลาสติกปกปิดข้อเท็จจริงเป็นเวลานาน ต่อเนื่องหลายปีพบว่าพลาสติก HDPE ที่ถูกจำหน่ายนั้นมีต้นทางมาจากอิหร่าน ซึ่งสื่อให้เห็นถึงเจตนาของการหลีกเลี่ยงการตรวจสอบของสถาบันการเงินที่ รับทำธุรกรรมและหลีกเลี่ยงมาตรการที่สถาบันการเงินเหล่านั้นคาดว่าจะกระทำเพื่อเป็นไปตามกฎหมายของสหรัฐอเมริกา กระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริการะบุเช่นนั้นจากผลการกระทำของธุรกรรมเหล่านี้ทำให้ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ จำนวนมากถูกส่งไปยังอุตสาหกรรมปิโตรเคมีของอิหร่านนะครับซึ่งเป็นแหล่งรายได้ สำคัญ ของระบอบอิหร่าน ประกาศดังกล่าวมีขึ้น1วันหลังจากที่สหรัฐอเมริกาและอังกฤษได้กำหนดมาตรการคว่ำบาตรโครงการโดรนทางทหารของอิหร่านเพื่อตอบโต้เตหะรานเพื่อปฏิบัติการ โจมตีอิหร่านนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งใช้โดรนและขีปนาวุธมากกว่า300 ลูกนะครับซึ่งสหรัฐอเมริกาก็ระบุว่า SCG พลาสติก ยอมจ่ายค่าปรับ ที่สหรัฐอเมริกาเรียกร้องเพื่อยุติการดำเนินคดีฐานมาตรการการคว่ำบาตร รวมเป็นเงินทั้งสิ้นรวมเป็นครั้งที่ดำเนินการทั้งสิ้น467 ครั้ง นะครับ นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นสถานการณ์ในตะวันออกกลางก็กำลังตึงเครียดในสหรัฐอเมริกานะฮะใช้วิธีการยั่วยุเสร็จเรียบร้อยก็ทำการคว่ำบาตรอิหร่านคว่ำบาตรอิหร่านใครเข้าไปเกี่ยวข้องนะฮะก็จะโดนปรับไปด้วยซึ่งไทยก็โดนหางเลข ไปอ้างคดีเก่าตั้งแต่ปี 2017 ที่ผ่านมาถึงปี 2018 นะ ปี 17 ปี 18 โอ้โหหลายปีมาแล้วจู่ๆก็กลับมาเอาผิดแต่ SCG ก็ยอมเสียค่าปรับไป นะครับอย่างไรก็ตามสถานการณ์ผมเรียนให้ทราบทั้งพม่า ทั้งอิสราเอลทั้งอิหร่านทั้งยูเครนนะครับยังคงเป็นไปด้วยความตึงเครียดผู้ให้การสนับสนุนสงครามในครั้งนี้หนีไม่พ้นสหรัฐอเมริกามีเป้าหมายในการขายอาวุธนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมาย ที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกัน จะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป